พี่ใหญ่
พิมพร
จ๋า
ยังจำได้ไหมที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆพี่กะไว้แล้วเชียวว่าพิมพรต้องมาอยู่ที่ห้องนี้
ก็ฉันน่ะมารอพี่หวังว่าพี่เนี่ยจะจำเรื่องราวของเราได้ แต่ว่าตอนนี้เราทั้งสองคนเนี่ยโตแล้วกลับไปเล่นแบบเด็กๆไม่ได้แล้วล่ะจ้า
แต่พี่ก็อยากย้อนว่าตอนสมัยเราเป็นเด็กนะพิมพร
แต่พี่น่ะเป็นทหารสาวๆในเมืองเนี่ยคงจะสวยน่าดูเลยนะ
ถึงแม้ว่าจะมีสาวสวยมากแค่ไหนในเมือง แต่ว่าหัวใจของพี่เนี่ย มันก็มีอยู่แค่คนคนเดียวเท่านั้นตั้งแต่เล็กจนถึงโต คนคนนั้นก็คือพิมพร ไม่เคยเปลี่ยนไป
พี่ใหญ่อะพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พิมพรเขินไปหมดแล้วเนี่ย เป็นไงจ๊ะเหนื่อยไหมจ๊ะ
หายเหนื่อยแล้วกินน้ำหวานเมื่อกี้เนี่ย จะเป็นคู่ใจไม่รวนเรนางเอกลิเกเมืองราชบุรี รับรองว่าพี่เชื่อได้ไม่เคยทำให้ไร้ศักดิ์ศรี เมื่อยามที่ถึงเวลา
ไม่ยามที่ถึงเวลา
เมื่อยามที่ถึงเวลา สนุกเฮฮาอยู่หน้า เวที
ไม่ได้
เนี่ยครับ
พระเอกสุดฮอตยอดนิยมฝีปากก็คมคารมก็ด
ขอบพระคุณทางีบ้านครอบครัวนีโน่นะครับ
มุกกลัวว่าจะอกหักถ้าสุดที่รักมาได้นี้ ถ้าไม่มาหลอกลวงกัน
ทำไมมาหลอกลวงกัน
จะอยู่ร่วมงานนานๆหลายปี
แฟนคลับมากมายที่ตามมายังชมพี่ว่าหน้าตาดี
หลงตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
น้องมุกไม่ต้องคิดหนักพี่สุดที่รักไม่คิดหนี
จริงๆนะ
พี่ไม่เป็นคนจริงใจ พี่นี้เป็นคนจริงใจเรื่องหลอกลวงใครไม่มีไม่มี
เอายังไง เป็นคนแบบไหนเนี่ย
พี่เป็นคนจริงใจ
เชื่อไม่ได้แล้ว ถ้าแน่ใจต้องให้สัญญามาอยู่ตรงหน้าผู้ชม FC
พี่นี้เป็นคนจริงใจ
อย่ามาพูดจาเล่นๆให้ทุกคนเห็นเป็นสักขี รักจ พี่ต้องสัญญา
จริงนะพี่ต้องสัญญา
มาอยู่ตรงหน้าผู้ชม FC
ภาพในอดีตที่ทั้งสองนั้นเคยรักเหมือนพี่เหมือนน้องแต่มันเปลี่ยนไป
แฟนคลับมากมายที่ตามมาก็ชมที่ว่าหน้าตาดี
เอาให้แน่นะรอบเนี้ย
ปิ่นมุกนะไม่ต้องคิดหนักพี่สุดที่รักไม่คิดหนี พี่นี้เป็นคนจริงใจ พี่นี้เป็นคนจริง
เป็นคนจริงใจ
เรื่องหลอกลวงใครไม่มีไม่มี
เชื่อ ถ้าแน่ใจต้องให้สัญญามาอยู่ตรงหน้าผู้ชม FC น้องกลัวจะอกหักถ้าสุดที่รักมาได้นี้ถ้าไม่มาหลอกลวงกัน
ทำไมมาหลอกลวงกัน
จะอยู่ร่วมงานนานๆหลายปี พี่ใหญ่
นี่คือความรักที่เกิดขึ้น
ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน
ไม่เอา
พี่ใหญ่